ผู้ปกครองทุกท่านครับพบกันอีกแล้วในวิชาประวัติศาสตร์สายชั้นป .ห้า นะครับ ในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่สองนะครับภาคเรียนที่สองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนนะครับอีกสักหนึ่งครั้งนะครับนะเป็น ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเราก็จะเดินหน้าต่อนะครับ การทบทวนมันก็มีข้อดีนะครับแล้วก็ข้อเสียนะข้อเสียก็คือมันเสียเวลานะครับแต่ข้อดีมันมากกว่าก็คือมันทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถเดินหน้าได้อย่างมั่นคงก็เพราะว่าเรามีหลักที่ดี นะครับ การเรียนประวัติศาสตร์ก็คือการเรียนสิ่งที่เรา เกิดไม่ทันนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่มันผ่านไปแล้วในอดีตนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเข้าใจเนี่ยนะครับเราต้องใช้ความรู้พื้นฐานเป็นที่ตั้งนะครับถ้าเรามีหลักดีเราก็สามารถที่จะก้าวได้อย่างมั่นคงหรือวิ่งก็วิ่งอย่างนะครับมั่นคงเช่นเดียวกันนะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทบทวนกันต่อนะครับใน คราวที่แล้วนะครับเราได้พูดถึง นะว่าปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองนะครับของ อยุธยาเนี่ยนะครับ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับพระเจ้าอู่ทองเนี่ยท่านได้ เลือกนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับนะพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับให้เป็น จุดศูนย์กลางของอาณาจักรนะครับด้วยมีนะครับ ลักษณะของภูมิประเทศเป็น คล้ายๆเกาะนะมีแม่น้ำล้อมรอบถึงสามสายนักเรียนจำได้ไหมครับว่ามันมีสายอะไรบ้างนะครับ นะ มันก็มีสามสายด้วยกันนั่นก็คือ ลพบุรีเจ้าพระยาป่าสักป่าสักลพบุรีเจ้าพระยานะครับโอบล้อมสามด้านนะ มันทำให้มีลักษณะที่ดีนะครับนะ เราก็คงจะเคยได้ดูในเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับนะที่นักแสดงเบลล่านะคนนี้นะครับนะได้แสดงอย่างนะประทับอกประทับใจ นะครับ ฉายครั้งแรกนี่เรตติ้งนะครับยอดผู้ชมนี่นะ ชนะเลิศเลยชนะหลายๆละครนะครับแบบเทียบไม่ติดเลย นะมีการนำเอามาฉายครั้งที่สองนะ เรตติ้งดีกว่าละครที่ฉายเป็นครั้งแรกซะอีกนะ นะแต่ถ้าจำไม่ผิดมีรอบสามด้วยนะครับนะทุกรอบก็ นะได้รับความนิยมเพราะว่ามันเป็นละครที่มันไม่ได้เนื้อหาหนักมากนะครับถ้านักเรียนเคยดู นะ หรือย้อนกลับไปดูนักเรียนก็จะเห็นนะครับว่าความเจริญรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับนะในสมัยของ ขุนหลวงนารายณ์นะครับ หรือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยนะครับเป็นยุคทองนะครับของการค้าขายกับต่างประเทศเราจะพบว่ามันมีชาติตะวันตกเนี่ยเข้ามาติดต่อค้าขายในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นจำนวนมากนะอ่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับนะก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับก็คืออธิบายปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและการปกครองของอาณาจักรนะอยุธยาได้ นะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อในจุดประสงค์นะครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาว่ากันเลยนะครับนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ พัฒนาการของอาณาจักรนะ อยุธยาด้านการเมืองการปกครองและก็เศรษฐกิจนะครับ ถ้าเราดูในหนังสือประกอบนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้ เรียนกันไปแล้วนะครับเราก็จะพบว่า พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองเนี่ยในสมัยกรุงศรีอยุธยาแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามระยะ นะจะเรียกระยะที่หนึ่ง สอง สามหรือจะเป็นอยุธยาตอนต้นอยุธยาตอนกลางอยุธยาตอนปลายก็ได้ นะครับ ระยะที่หนึ่งเนี่ยนะครับนะตรงกับนะสมัยของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะทรงตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับจนถึงสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยานะครับยุคนี้เป็นยุคแห่งการ วางรากฐานนะครับทางด้านการเมืองการปกครองนะที่เราเคยได้เรียนเรื่องจตุสดมเคยจำได้ไหมครับในภาคเรียนที่แล้ว นะ กรมเวียงกรมวังกรมคลังกรมนานั่นเองนะครับนะการบริหารงานสี่ฝ่ายนะนั่นก็คือสมเด็จ พระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะครับนะเป็นผู้วางรากฐานไว้นะแล้วก็ยังมีเรื่องของการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินส่วนหัวเมืองเดี๋ยวนักเรียนจะได้ดูในสไลด์ต่อไปนะครับนะอันนี้มาสรุปนะครับก็เลยเอามาทบทวนให้นะอย่างเร็วๆระยะที่สองนะครับก็คือสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับจนถึงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะ ก็เป็นการปรับระบบปรับระเบียบนะครับการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยให้ทันสมัยเพราะว่าบ้านเมืองเนี่ยนะครับมันมีการขยายนะอาณาจักรขยายดินแดนเนี่ยนะครับไปอย่างกว้างไกลมากขึ้นนะ การวาง ระบบแบบ นะในระยะแรกเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสมนะก็เลยได้มีการขยายนะขยับขยายนะหัวเมืองชั้นในให้กว้างไกลออกไปนะครับ ตามขนาดของอาณาจักรนะและระยะที่สามก็คือในสมัยสมเด็จพระเพทราชานะครับนะจนถึงในสมัยของพระเจ้าเอกทัตนั่นก็คือ รัชกาลสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะเสียกรุงศรีอยุธยานะครับครั้งที่สองนะครับแล้วเราก็เป็นการสิ้นสุดของอาณาจักรนะครับกรุงศรีอยุธยาทั้งหมด สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี เอามาดูระยะที่หนึ่งนะครับในระยะที่หนึ่งเนี่ยนะการจัดการปกครองในเมืองหลวงเนี่ยนะครับนะที่ครูกล่าวไว้เมื่อสไลด์ที่แล้วก็คือพระมหากษัตริย์ทรงแบ่งการปกครองออกเป็นสี่ฝ่ายการบริหารงานสี่ฝ่ายเรียกว่าจัตุสดมก็คือ คืออะไรบ้างก็คือกรมเวียงกรมวังกรมคลังและก็กรมนานะที่เราเรียกเวียงวังคลังนาเวียงวังคลังนาที่ให้ท่องนะ กรมเวียงดูแลทุกสุขราษฎรในเมืองหลวงนักเรียนจำได้ไหมครับว่าที่ครูบอกไว้นะ กรมเวียงเปรียบเหมือนอะไรในปัจจุบันกรมเวียงเปรียบเหมือน เหมือนตำรวจนะครับเหมือนตำรวจนะก็คือดูแลแต่ดูแลที่ไหนดูแลในเขตพระนครในเขตเมืองหลวงนะครับ นะเขาบอกว่าจตุสดมเนี่ยตามแบบอย่างที่รับมาจากเขมรนะ โดยแบ่งหน่วยงานเป็นกรมเวียงกรมวังกรมคลังกรมนามีพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับนะบริหารอยู่ในเมืองหลวงนั่นแหละอยู่ในวังนะ แต่เขตพระนครเนี่ยนะครับให้มีกรมเวียงดูแล นะครับดูแลเรื่องของลักวิ่งชิงปล้นนะครับนะ กรมวังดูแลกิจการในราชสำนักก็คือดูแลพระมหากษัตริย์นั่นเองนะดูแลอารักขาความปลอดภัยดูแลนะกษัตริย์นะครับในทุกๆด้าน กรมคลังก็คือเหมือนกระทรวงการคลังในปัจจุบันนั่นแหละนะครับก็คือดูแลหาผลประโยชน์รายรับรายจ่ายของแผ่นดินมีหน่วยงานย่อยก็คือกรมท่านะกรมท่าก็คือท่าน้ำนั่นแหละนะครับท่าเรือนั่นแหละก็คือดูแลการติดต่อค้าขายกับต่างชาติที่เขาจะขนส่งสินค้าผ่านเรือสำเภาเนี่ยนะครับล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นมาแล้วก็มา ทำการค้าขายนะเก็บภาษีนะครับนะจนทำให้สมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยนะครับเจริญรุ่งเรืองมากเพราะว่าเราสามารถตั้ง ตั้งภาษีนะก็คือเราสามารถตั้งภาษีเรามี การจัดตั้งกรมพระคลังสินค้านะครับพระคลังสินค้านักเรียนก็ต้องจำไว้นะครับนะพระคลังสินค้าก็คือหน่วยงานนะครับที่ทำหน้าที่ในการหารายได้นะครับด้วยการที่เขาทำหน้าที่เปลี่ยนเป็นพ่อค้าคนกลางนะเป็นพ่อค้าคนกลางทำยังไงก็คือเป็นพ่อค้าคนกลางก็คือเมื่อมีเรือนะเรือบรรทุกสินค้าจากต่างชาติเข้ามาเนี่ย เขาก็จะเก็บภาษีนะการเก็บภาษีเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้พูดกันใน นะในชั่วโมงต่อไปเลยนะครับนะเรื่องของการจัดเก็บภาษีเนี่ยแต่ถ้าพูดในวันนี้ก็คือว่า เขาก็จะมีภาษีเช่นภาษีขาเข้านะเขาเรียกว่าภาษี ปากเรือนะภาษีปากเรือก็คือการวัดความกว้างของขนาดของเรือนะนึกสภาพถึงเรือนะครับเรือเนี่ยมันมีความกว้างกับความยาวนะด้านกว้างเนี่ยนะครับเขาก็จะนะเจ้าหน้าที่ก็จะลงไปเอาไม้วัดเอาสายวัดไปวัดเลยว่ามันกว้างกี่เมตรนะแล้ว ขนาดของเรือกว้างเท่านี้ต้องเก็บภาษีเท่าไหร่นะ ถ้าเรือนั้นเนี่ยเอาเรือเปล่ามาก็คือไม่มีอะไรเลยไม่ได้ขนอะไรมาขายเลยแต่คุณก็ต้องเสียภาษีสมมติว่า ถ้าความกว้างปากเรือยาวสิบห้าเมตร เรือขนาดใหญ่ยาวสิบห้าเมตรนะเอ่อกว้างสิบห้าเมตรเนี่ย สมมุติว่าจะต้องเสียภาษี หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเอามาเต็มลำ นะเอาของมาเต็มลำก็ หนึ่งหมื่น บาทเอามาครึ่งลำก็ หนึ่งหมื่น บาทไม่เอามาเลยก็ หนึ่งหมื่น บาทนี่คือภาษีปากเรือวัดตามขนาดดังนั้นถามว่า ถ้าเรือบรรทุกสินค้าของชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะมาขนของมาขายเนี่ย เขาจะเอาเรือเปล่ามาไหม เขาก็ไม่เอามาอ้าวดังนั้นเขาก็ต้องเอามาให้เต็มลำนั่นเก็บภาษีแล้วดังนั้นเขาจะได้คุ้มเมื่อเขาขายของได้เขาก็จะได้ภาษีคืน อ่าอันนี้นักเรียนพอเข้าใจนะครับพอเสร็จเรียบร้อยยังไงต่อ เขาก็เก็บภาษีตัวที่สองก็คือภาคกลางสินค้าเนี่ยนะเขาจะมีนะอภิสิทธิ์พิเศษก็คือเขาจะถามเลยคุณเอาอะไรมาขายนะ ฉันเอาผ้าฉันเอาพรมฉันเอาเครื่องเงินมาขายอ่า เขาก็จะลงไปในเรือนะเขาก็จะไปเลือกเลยผ้าอันไหนที่มันดูแล้วมันน่าจะขายได้มีราคาเนี่ยนะแบบแปลกๆสวยๆเนี่ยเขาก็จะติดต่อซื้อ นะเขาก็จะติดต่อซื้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 อก่อนนะแล้วเขาก็จะเป็นคนตั้งราคาด้วยว่าของชิ้นนี้ควรจะราคาเท่าไหร่นะ เก็บภาษีไม่พอถามเป็นคนตั้งราคาอีกนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ในราคาที่ถูก เราซื้อถูกแล้วเราก็จะไปขายแพงอ่าเราก็จะกลายเป็นพ่อค้าคนกลางเรือจากต่างชาติเนี่ยเขามาเนี่ยสองประเทศเนี่ยเขามาจอดเทียบกันเขาจะซื้อขายกันไม่ได้นะ เขาจะต้องผ่านเราดังนั้นเราเลือกก่อน สมมุติว่าจีนเอาของมาขายนะเสร็จแล้วประเทศอังกฤษเขาอยากจะนะประเทศอังกฤษเนี่ยเขาอยากจะได้ของจากประเทศจีนเขาทำยังไงอ่ะเขาก็ต้องมาซื้อจากเราเพราะเราซื้อตัดหน้าเขาไปแล้วดังนั้นเราซื้อมาสิบบาทเราก็ตั้งราคาสิบห้าบาทเราก็ได้กำไรครึ่งหนึ่งแล้วเห็นไหมครับนั่นก็คือรายได้ของพระคลังสินค้าส่วนกรมนาก็คือกรมนามีหน้าที่ทำอะไรกรมนาก็คือดูแลเรื่องเกี่ยวกับการหาเสบียงสำหรับในการทำนะ การศึกสงครามการทำการรบการเก็บภาษีที่ดินที่นานะครับ เอามาดูนอกจากในส่วนของพระนครหรือเมืองหลวงที่เรียกว่าจตุสดมนะครับก็ยังมีการจัดการปกครองในส่วนหัวเมืองนะในหนังสือของเราเนี่ยนะครับนะวงนี้มันก็จะเป็นชั้นชั้นชั้นที่ครูให้นักเรียนว่านักเรียนก็เปิดสมุดดูประกอบไปด้วยหรือหนังสือก็ได้นะครับนะทบทวนนะครับว่าอยู่หน้าไหน เมืองหลวงก็คือสุดศูนย์กลางนะถัดออกไปก็เป็นเมืองที่เรียกว่าเมืองลูกหลวงถามว่าใครเป็นคนปกครองนะครูได้ ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ให้นักเรียนทำแล้วนะทั้งเรียนตอบได้โดยที่ยังไม่อ่านนี่แปลว่านักเรียนเก่ง เมืองลูกหลวงก็คือส่งลูกของในหลวงนะเมืองลูกหลวงเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆส่งพระโอรสไปปกครองนะเป็นเสมือนเมืองป้อมปราการนะก็คือเป็นด่านหน้าก่อนที่จะทะลุเข้าเมืองหลวงแล้วสำหรับข้าศึกนะครับหรือถ้าเกิดว่ามามากเลยเขาก็จะได้สั่งให้ลูกนะอพยพนะไพร่พลเนี่ยเข้ามาหลบอยู่ในกำแพงวังนะ ถัดออกไปอีกเมืองที่ไกลที่ออกไปอีกก็เหมือนนะเมืองลูกหลวงเนี่ยก็เหมือนเมือง นะครับที่อยู่ติดกับสมมุติว่าปัจจุบันคือกรุงเทพเนี่ยเมืองที่ติดกับกรุงเทพก็มีนนทบุรีมีสมุทรปราการ มีสมุทรสาครมีนครปฐมเนี่ยเมืองพวกนี้แหละก็คือเมืองที่อยู่ใกล้ๆนะครับนะเดี๋ยวนี้คนจากสมุทรสาครก็เข้าไปทำงานในกรุงเทพแล้วเย็นก็กลับนะเช่นเดียวกันคนจากนนทบุรีก็เข้าไปทำงานในกรุงเทพแล้วก็เย็นก็กลับแบบนี้เพราะว่าเมืองมันแทบจะเป็นเมืองเดียวกันแล้วเพราะมันอยู่ใกล้ความเจริญใกล้เคียงกัน นักเรียนเห็นภาพไหมครับอ่ะต่อเสร็จแล้วหัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นในก็คือเมืองที่อยู่ใกล้กับเมืองหลวงนะอยู่ตามเส้นทางการคมนาคมก็คือเส้นถนนใหญ่ นะครับนะเหมือนถนนเอ่อธนบุรีปากท่อนะที่ผ่านจากสมุทรสงครามไปเพชรบุรีจากสมุทรสงครามไปราชบุรีจากสมุทรสงครามไปสมุทรสาครอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือสมุทรถนนสายหลักนะหัวเมืองชั้นในก็คือเมืองที่ถัดไปอย่างตะกี้ยกตัวอย่างสมุทรสาครก็นะถัดออกไปก็อาจจะเป็นเพชรบุรีราชบุรีอย่างนี้เป็นต้นนะก็ไกลออกไปอีกนะครับนะอ่ะเสร็จเรียบร้อยถัดออกไปอีกวงหนึ่งก็คือไกลออกไปอีกนะ เมืองพญามหานครก็เป็นเมืองที่อยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงนะก็แต่งตั้งเจ้าเมืองท้องถิ่นเนี่ยเขาปกครองตนเองแต่อยู่ภายใต้การปกครองของนะ เมืองใหญ่นะครับถามว่าถ้าเกิดว่ากรุงเทพเป็นเมืองหลวงสมุทรสาครเป็นเมือง หัวเมืองชั้นในนะเพชรบุรีเป็น นะครับโทษทีสมุทรสาครเป็นเมืองลูกหลวงนะเพราะว่ากรุงเทพนี่กับสมุทรสาครอยู่ใกล้กันนะ เมืองหัวเมืองชั้นในก็น่าจะเป็นเพชรบุรี แล้วเมืองพญามหานครล่ะนะนักเรียนบ้านเราอยู่ใกล้ภาคใต้นะครับนะจากเพชรบุรีไปไหนครับไปประจวบนะไป ชุมพรไปนครศรีธรรมราชนะเมืองพญามหานครก็คือนครศรีธรรมราชก็คือไปหัวเมืองทางภาคใต้เลยนะลงไปลึกเลยไปไกลนะแล้วเมืองประเทศราชคือใครล่ะครับเมืองประเทศราชก็เมืองที่อยู่ห่างไกลมีอิสระในการปกครองแต่อยู่ภายใต้นะก็เป็นเมืองที่ ลงไปจากนครไปอีกนะครับนะนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยระยะนะครับที่หนึ่ง พอมาดูในระยะที่สองเนี่ยนะครับนักเรียนก็นะ จะพบว่า สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะครับนะท่านได้ทรงวางรากฐานเสียใหม่ อาณาจักรของกรุงศรีอยุธยามีขยายนะมีการขยายอาณาเขตกว้างขวางกว่าเดิมมีประชากรมีนะประชาชนบ้านเมืองเนี่ยนะครับสังคมมีความซับซ้อนมากขึ้นนะเพราะว่ามีคนจากหลายชาติหลายภาษาหลายเมืองเนี่ยนะครับนะ ได้เข้ามารวมกันเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ขึ้นนะการที่กรุงศรีอยุธยามีอำนาจเหนือสุโขทัยและเขมรนะครับตอนนี้เนี่ยนะอยุธยาจากสุโขทัยจากที่เคยเป็นเมืองอาณาจักรที่มีความยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับ ก็เริ่มเสื่อมถอยลงในขณะที่อาณาจักรกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีขนาดที่กว้างใหญ่มากขึ้นนะและอำนาจเข้มแข็งมากขึ้นก็เลยได้ผนวกหลอมรวมเอาอาณาจักรสุโขทัยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะทำให้เจ้านายขุนนางนะ พราหมณ์นะครับจากสองดินแดนนี้เข้ามาอยู่ในราชสำนักนะเดียวกันก็คืออยู่ในรับใช้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับดังนั้นเมื่อรูปแบบระเบียบการปกครองก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป ตามมาดูนะครับนะ ถ้านักเรียนเปิดหนังสืออยู่นักเรียนก็เปิดหน้าต่อไปนะครับก็คือการนะในรูปแบบของ ในสมัยระยะที่สองเนี่ยนะครับในเมืองหลวงก็ยังเป็นจัตุสดมเวียงวังคังนาเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่เปลี่ยนรูปแบบก็คือใน เมืองที่หายไปก็คือเมืองลูกหลวงนะ ก็บอกว่ามันไม่มีความจำเป็นแล้วก็เลยมีการยกเลิกเมืองลูกหลวงนะที่มีมาแต่เดิมแล้วก็ขยายเมืองนะหลวงเนี่ยนะครับให้ออกไปปกครองก็คือพูดง่ายๆก็คือเมืองหลวงเนี่ยจากนะขนาดเล็กๆก็ขยายมานะรวมกับนะ เมืองลูกหลวงเลยเมืองหลวงก็จะใหญ่ขึ้นนะ พอเมืองลูกหลวงไม่มีแล้วนะก็ขยับหัวเมืองชั้นในนะขยายออกไปอีกนะครับ แล้วก็ขยายหัวเมืองชั้นนอกขยับออกไปอีกนะโดยจัดตามความสำคัญเป็นชั้นเอกชั้นโทชั้นตรีนะครับตามความนะ สำคัญแล้วก็นะมีเจ้าเมืองหรือเจ้านายขุนนางนะครับนะเจ้านายคือใครเจ้านายก็คือคนที่มีสืบเชื้อสายของกษัตริย์นะเป็นญาติของกษัตริย์เป็นลูกของกษัตริย์อย่างนี้เรียกว่าเจ้านายนะขุนนางคือใครขุนนางก็คือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะแม่ทัพนายกองนะครับนะที่ถูกนะไว้วางใจและส่งให้ไปปกครองหัวเมืองต่างๆเพราะต้องเข้าใจว่าในสมัยก่อนมันมีศึกสงครามนะบางทีแม่ทัพนายกองก็ถูกส่งไปรบนะแล้วก็อาจจะเสียชีวิตนะครับถูกตีแตกนะก็ต้องส่งคนใหม่ไปทดไปแทนแบบนี้เป็นต้นนะ แล้วก็เป็นเมืองประเทศราชเลยนะครับก็ยุบไปหนึ่งชั้นก็คือเมืองลูกหลวงนะ พอมาดูระยะที่สามนะครับในระยะที่สามก็คือในปลายสมัยอยุธยาเนี่ยนะครับก็เลยได้มีการปรับรูปแบบนะใหม่นะโดยพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับได้แบ่งนะภาระงานนะออกเป็นสมุหนายกกับสมุหพระกลาโหม โดยแบ่งงานเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยก็คือว่าสมุหนายกเนี่ยดูแลด้านทหารและพลเรือนในหัวเมืองฝ่ายเหนือนะดูแลทหารด้วยแบ่งทหารและพลเรือนเนี่ยนะครับก็คือประชาชนเนี่ยหัวเมืองฝ่ายเหนือเนี่ยให้สมุหนายกดูแล สมุหพระกลาโหมดูแลทหารและพลเรือนในหัวเมืองฝ่ายใต้นะก็คือแบ่งงานกันเด็ดขาดตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้มันก็คือคนที่คุมทหารก็คือคุมทหารทั้งประเทศเลย ดังนั้นเมื่อคุมทหารทั้งประเทศถ้าเกิด คิดไม่ซื่อนะก็จะ แย่งชิงอำนาจได้ง่ายๆนะท่านก็เลยแบ่งว่าให้มีทหารเป็นฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้มันจะได้คุมนะมันจะได้คานอำนาจกันนะครับแล้วก็ให้มีพระยาโกษาธิบดีดูแลหัวเมืองชายทะเลและการค้าก็คือทำหน้าที่นะของพระคลังสินค้านั่นแหละนะครับหารายได้เข้าสู่อาณาจักรนะครับต่อมาในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยนะครับก็การปกครองหัวเมืองนะครับฝ่ายใต้ก็ถูกโอนมาสู่นะพระคลังสินค้านะครับก็รวมกันฝ่ายใต้นะครับกับพระยาโกษาธิบดีเนี่ยก็ได้รวมกันนะครับเพื่อนะให้สะดวกนะครับในการบริหารงานนั่นก็คือภาระงานนะครับที่ครูได้สรุปนะครับให้นักเรียนฟังใน ชั่วโมงที่หนึ่งและชั่วโมงที่สองของในภาคเรียนนี้นะครับ สำหรับในวันนี้ และสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็จะไม่ให้งานนะไม่ให้งานเพิ่มเติมนะครับนะถ้านักเรียนสงสัยว่า แบบฝึกหัดมันไปไหนนะครับนะก็เพราะว่าเราเรียนนำหน้าดังนั้นเราก็เลยใช้เวลาสองชั่วโมงนี้นะครับในการทบทวนสิ่งที่เราได้ร่ำเรียนไปแล้วในภาคเรียนแรกนะครับทั้งนักเรียนที่เคยเรียนแล้วและนักเรียนเพิ่งเข้ามาในเทอมนี้นะครับก็จะได้รับความรู้ในส่วนแรกไปพร้อมๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวใน สัปดาห์หน้ามีงาน นะครับเพราะเราจะต่อเรื่องใหม่กันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปทำแบบฝึกหัดนะครับใน คราวหน้าส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับนะก็ ติดตามชมนะครับในช่วงนี้ก็สวัสดีครับ